โอ้ my god เปิดมาก็อย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม อ่ะ ตามที่ขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ผมจำชื่อเกมไม่ได้นะครับ โอเค อ่า นี่ไง เฮ้ย เมาส์อยู่ไหนวะ โอเค ปิดเพลงก่อนนะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์ ก่อนหน้านี้เนี่ยผม เอ่อ ผมได้ทำการเล่นเกม เฮ้ย ทำไมมันดูมืดๆลง ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเล่นเกม อ่า อ่า อะไรนะ โอ้ ผมจำชื่อเกมไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ขึ้นชื่อ <laughs> นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะได้เอาลงหรือเปล่านะครับ ผมก็ทำการเห็นแล้วก็เห็น เห็นความลับต่างๆ แล้วก็ปลดล็อกฉากพิเศษอะไรก็ว่าไป ซึ่งในในความคิดผมผมคิดว่ามันมันค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะ แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะเผยแพร่ให้มันให้ให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ว่าไม่ไม่รู้สิ อาจจะเปลี่ยนใจเอาลงก็ได้ครับ แต่ว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะสำหรับผม เพราะว่าผมชอบเกมแนวนี้นะครับ มันดูผ่อนคลายดีอะเขียนดูสิเอ่อ frame of view เราปรับไว้ประมาณนี้ เออเขาปรับไว้ประมาณนี้ resolution โอเค ผมปรับไว้สูงสุดเลยแล้วกันนะครับ Lightning เอาปรับไม่ได้ฮะ View ปรับสูงหรือต่ำดี ก็เอาสูง <laughs> เอาสูงเลยแล้วกันนะครับ Frame rate ตามนี้ เอ๊ะ หรือ frame rate ได้มากกว่านี้ Music Mouse Sensitive Camera Smooth โอเค ยังเหมือนเดิมฮะ อยู่ดีก็มืด มันน่าจะเป็นที่แสงด้วยนะครับ โอเค ก็ยังวิ่งได้ฮะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเกมนี้ แต่ว่า แต่ว่ามันมี น่าเขาทางเขาน่าจะมีอยู่ สองสาม เกมครับ แต่ว่าที่ลง Steam มีอยู่แค่สองเกม อันนี้เหมือนน่าจะน่าจะเป็นนิวซีแลนด์ถ้าผมจำไม่ผิด Iceland หรือนิวซีแลนด์นี่แหละ แล้วเขาจำลองฉากมาเกมนี้มันเหมาะกับ วี อาร์ ครับ โอเค ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะให้เราทำอะไร แต่เกมนี้มันไม่มี object ครับ คือเน้นให้เราสำรวจบรรยากาศอย่างเดียวครับ ซึ่งเพลงที่เขาเลือกมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีนะครับ ไปไม่ได้ฮะ เพลงที่ดีแล้วก็มันเพลินดีอ่ะ อ๋อมีกระเป๋าเรา กระเป๋าไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เก็บกล้องมาครับ โอเค รอบนี้เราต้องเก็บกล้องเอง โอเค นี่เลย ถ่ายก่อนเลย เดี๋ยวนะ มันฟลาไป มันฟลาทาเวเวโอเค ยังเหมือนเดิมฮะ เฮ้ย ผมกดผิด โถเอ้ย โอเค มันยัง มันยังเอาให้เราภาพเดียวอยู่เนาะ โอเค อ่ะผมบอก tutorial ก่อนนะครับ กด Space Bar เพื่อเปิดกล้องหรือหรือปิดกล้องนะครับ นี่อย่างนี้ กดคลิกซ้ายเพื่อถ่ายรูปนั่นแหละ กด Alternate นะครับ โอเค กด Alternate เพื่อปิด H U D นะครับ ปิด H U D ที่มันขึ้นข้อความ Adjust Focus ใช้เมาส์ลูกกลิ้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ มันจะปรับระดับโฟกัสของเรา การกดกดตรงกลางนะครับ กดกดเมาส์กลางนั่นแหละ มันมันจะเป็นการปิดเอ่อ motion motion blur นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูซิว่ามันมีอะไร เอ่อบอกกันเลยครับว่าใครจะมาหาเนื้อเรื่องหรือว่า gameplay เจ๋งๆเนี่ยก็ ลืมไม่ได้เลยครับ เกมนี้เน้นสำรวจอย่างเดียว บอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่ชอบเกมแนวนี้มามาดูผ่อนคลายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อ้าวเดี๋ยวนะ อยู่ดีฝนก็ตก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต็มไปด้วยหมอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว frame frame rate ตกครับ อืม เดี๋ยวนะ ปกติเขาตั้งค่าไว้ให้เราเท่าไหร่ อ่ะเราตั้งไว้ หนึ่งจุดสาม แล้วกัน Resolution ไม่จำเป็นอะ ปรับปรับไว้ประมาณนี้ก็พอ โอเค ไม่รู้นะว่าเขาจะให้เราไปไหน มันดูเป็นหมอกหมดเลยอะ โอเค อ่ามันยังมีมันยังพอมีเส้นทางอยู่ฮะ ลองดูผมเดินมั่วเมื่อกี้นี้ อืม บางอย่างบอกผมว่านี่ไม่ใช่ที่เดิมครับ มัน มันกว้างขึ้น ได้ยินเสียงทะเล โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้นู่นไงน้ำตก คือผมงง <laughs> เฮ้ยนี่ไงมาได้ ก็ เล่นน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดินบนน้ำได้ว่ะ โอเคจำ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 ไปครับ อืมมันก็สวยไปอีกแบบนะ แต่บางคนบอกมันสวยตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอืม มันแล้วแต่คนมันเรื่องนี้มันมันแล้วแต่คนจริงครับ อ้าว อ๋อมันไม่น่าจะให้เราไปไกลกว่านั้นละ โอเคกลับก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกตรงนั้นกันฮะคลิปนี้น่าจะไม่ตัดนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไม ทำไมเขาดึงเรากลับมาที่เดิมวะ เขาไม่ให้เราไปหรืออะไร นี่ไงก็มาได้นี่ โอเคถ่ายก่อนปั๊บ ผมไม่รู้ว่าคนสร้างเกมเป็นเอ่อคนชาติไหนนะ ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นคนชาติญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้สิเห็นชื่อเขาญี่ปุ่น แล้วก็ว้ากลับมาที่ เอ๊ะตรงนั้นมันอะไรสี่เหลี่ยม อ๋อนี่ไง มันกลับมาอีกแล้ว ภาพเหล่านี้เราอ่าโอเคมัน go to the photo board ได้ละ คือภาพเหล่านี้เนี่ยเขาจะให้เราไปถ่ายภาพเหล่านี้นะครับแล้วก็ ถ้าเราถ่ายครบเนี่ยเมื่อเรากลับมาประตูตรงนี้ก็น่าจะเปิดนะครับ จริงด้วยประตูนี้มันล็อกอยู่ แล้วมันก็จะเปิดฉากพิเศษให้ให้คนได้เข้าไปรับชมนะครับ เออซึ่งผมยังเดินไม่ทั่วเลยก็ก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันถ่ายมันมีตรงไหนบ้าง มีภูเขามีหินสีน้ำตาลไอจุดเนี้ยเรารู้นะครับ ข้างบนไอไอข้างบน <laughs> อันแรกน่าจะ น่าจะใช่นะ ไม่รู้สิอาจจะเป็นตรงนี้มั้ง ใช่ด้วยครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายแล้วมันตรงตรงกับภาพที่เขากำหนดไว้เนี่ยมันจะมีเสียงกิ้งกิ้งอะไรพวกนั้นแหละ โอเคเอาไว้ถ้าเราจำทางไม่ได้เอ้ยถ้าเราจำไม่ได้ว่ามีรูปอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกันครับ โอเคแต่ก่อนอื่นเราไปถ่ายไอ้รูปตรงข้างๆทะเลก่อน เกมที่เป็นเกมฟรีบน Steam นะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ดีมันบางทีมันก็เหมือนเหมือนถูกดึง ใช่หินตรงนี้หรือเปล่าวะ อืมผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวนะลองดูก่อน ไปที่ photo board ครับแล้วก็ เดี๋ยวดูสิมันมันเป็นรูปแนวอ่ะ ต้องเห็นทาง ด้านซ้ายจะมีขอบหินเอ้ยเดี๋ยวนะ อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่ง อ๋อโอเคน่าเป็นหินตรงข้างหน้านั่นเหรอครับ ด้านซ้ายจะมีหิน ที่คอยเป็น background อยู่ ได้เลย ถ้าไม่ลืมซะก่อน ลืมเราก็กลับมาก็แค่นั้นแหละครับ เอางี้แล้วกันผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกับคลิป คลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นเล่นเกมแนวนี้แหละผมผมจะทำการถ่ายรูปทั้งหมดนะครับ แล้วก็แต่ว่าผมจะไม่ถ่ายแล้วกันนะครับว่าหลังจากนั้นผมเจออะไรก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับ โอเคนะหน้าชัดหลังเบลอหน่อยลูก เรียบร้อยถูกต้อง ตรงนี้มันจะเห็นหินด้านซ้ายเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ อืม เดี๋ยวขอดูก่อนครับมันอาจจะมีอีกทางหนึ่งก็ได้ walk walk through walk out อะไรอย่างมากเลยตอนเนี้ย โอเคแต่เราไปไปฝั่งนู้นไม่ได้แล้ว ตรงนั้นหรือเปล่าวะ นี่แหละมีเหลี่ยม เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง อืมโอเคผมว่าน่าจะใช่นะ คือมันไม่จำเป็นต้องตรงมุมกับที่เขาถ่ายเป๊ะๆก็ได้นะครับ เอาให้ใกล้เคียงก็พอ ไหนขอ go to the โอเคเลยประมาณห้ารูปนะครับ เดี๋ยวนะผม travel ไปดูก่อน โอเค อ้าวเดี๋ยวนะมันติดอะไรเนี่ย อ้าว ปีเตอร์ค้าง กล้องบักด้วย โอเค ออกได้สักที อืม มันเป็นมุมแนวไหนวะ โอเค เรารู้แล้วแหละว่าเป็นไปตรงนี้ โอเค แต่มันเป็นมุมแนวไหน เอ่อ มันจะเป็นทางเข้าไปนะครับ หินสองก้อน หินด้านซ้ายจะเล็ก เอ่อ เตี้ยกว่าด้านขวา หินด้านขวาจะมีเงาลงมา แล้วตรงเงานั้นข้างหน้าจะมีหินอยู่นะ โอเค เดี๋ยวนะ สังเกตอีกที มันมีพุ่มหญ้าด้วยแฮะ โอเค น่าจะเป็นทางนี้ นี่เดี๋ยวนะ มันมีรอยเท้าเราด้วยเหรอ เจ๋งครับ เจ๋งเจ๋ง อืม เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ ลองถ่ายดูก่อน เอาใช่ด้วย โอเค แต่ทางต่อไปนี่ก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็นทางที่มีพุ่มหญ้า แต่ว่าจะมีภูเขาอยู่ครับ แล้วก็หมอกเยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นแน่ เจอแล้ว โอเค เกมนี้ไม่มี พี พี นะครับ ผมบอกไปก่อน เกลโตโปรเจกต์นี่ไง เนี่ยครับ อ่า ที่ผมพูดถึงนะครับ โอเค รอบนี้ไม่มีอะไร เป็นเครดิตนะครับ นี่มีก้อนหินแต่ไม่น่าจะใช่ ที่ ที่เราตามหา โอเค เราต้อง มองเส้นทางให้ดีๆครับ ถ้าเราเดินมั่วเนี่ย มัน ผมว่าเราหลงทางแน่ๆ มีซ้ายกับขวา เดี๋ยวเราไปทางขวาก่อนแล้วกัน ทางนี้ก็น่าจะโอเค เข้าใจละ คือเราเดินฝ่าไปได้ไหม เดินฝ่าได้ครับ แต่ว่า เหมือน เหมือนเกมมันบังคับ ไอ้ยะ เดินกลับมาอยู่ดีก็เจอ ไม่กอดขนลุกอ่ะ โอเค อะไรวะ เดี๋ยวอยู่ดีก็เจอ คือเหมือนเกมบังคับเราครับคือพอมันมีหมอกแล้ว ยังไงเราก็ต้องเดินตามทาง อ๋อถ้าเดินมาใกล้ถ้าเดินมาใกล้หมอกมันจะปิดบังหมดเลยอะ ไม่เห็นเลยคืออยู่ดีๆมันก็ เหมือนมันก็โผล่มา โอเคผมว่ายังไงจุดเนี้ยมันก็ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งอะ เอาอะไรมันเหลี่ยมๆวะ ขอดูสิ อ๋อไปแค่ก้อนหิน แต่คาดว่าน่าจะเป็น แถวนี้นี่แหละน่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องถ่ายนะครับ โอเคแต่ว่า ขอขอดูหน่อยสิไอ้ภูไอ้ภูเขานั่นอะ มองไม่เห็นแล้วอะ โอเคอย่าติดนะอย่าติดนะ เดี๋ยวลองเดินขึ้นสิ สำรวจก่อนครับแล้วก็ค่อยไปที่โปสเตอร์บอร์ดแล้วกัน ภูเขานั่นเราไม่น่าจะไปได้ หรืออาจจะไปได้ก็ได้นะ เฮ้ย ไปทางซ้ายไม่ได้ อยู่ดีก็นึกถึง Final Fantasy เลย มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะที่ให้เราไปล่ามอนแล้วก็ ขึ้นภูเขาสูงไป โอ้ my god ยังเดินไปได้ต่อฮะ เฮ้ยนี่มันสวยจริงๆนะ เดี๋ยวนะขอ ขอถอยหลังมาแล้วก็ถ่ายก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นจุดจุดที่เขาให้ถ่ายไว้ คือเราถ่ายได้ตามใจนะครับแต่ว่า เฮ้ยลื่น ทำไมผมเดินเดินไปข้างหน้าแล้วมันถอยหลังวะ ไม่ไม่ไม่ใช่สิมันลื่นเหรอ อืมคลิปนี้นานไม่ได้ครับเพราะว่า ตีห้าแล้ว โอเค อ้าวต้องถ่ายจริงๆด้วยตรงนี้ โอเค ผมไม่เคยผมไม่เคยไปมาก่อนนะแถวนี้ นะครับ มันไม่ใช่ที่จะไปง่ายๆด้วย โอเค ไม่รู้ว่าถ่ายครบยังแต่แต่น่าจะไม่ครบหรอกผมว่า ตรงนี้มันเหลี่ยมๆว่ะมัน ทำไมผมรู้สึกว่าซอกเขานี้มันจะต้องถ่ายวะ ผมว่าใช่ผมว่าใช่แต่ไม่ใช่มุมนี้ เดี๋ยวนะถ่ายไปถ่ายไปหลายรูปมากมันบันทึกไว้ไหมเนี่ย โอเคอาจจะเป็นมุมนี้ลองดูสิ ใช่ด้วยโอ้โห จำล้วนๆนะจำล้วนๆ โอเคถ้ารู้สึกว่ามันคุ้นผมก็ถ่ายเลยนะครับ อะไรอะสะพานเหรอ แผนที่ไม่มีบอกนะครับ คือเหมือนกับว่าอิสระเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าบาง <laughs> บางจุดก็ไม่อิสระนะบังคับให้เราแบบอยู่กับที่ แบบอยู่กับที่อยู่กับทางที่เขากำหนดไว้ครับ แน่นอนอิสระมากหลงทางกันได้แน่ โอเคติดน้ำแล้วตอนนี้ โอเคเดินลงไปได้ มีเสียง เอ๊ะหรือว่า ผมว่าน่าจะเป็นไอจุดแม่น้ำนั่นแหละครับ อืม พอคิดดูดีๆแล้วอืมมันมันมันก็นึกภาพได้แล้วนะ ว่าแผนที่มันจะไปตรงไหนบ้าง เห็นนะ บั๊กอีกไหมเนี่ย โอเค proto board อยู่ตรงนั้น แต่การควบคุมเขามันดูแปลกๆอะ มาดูไม่สม <laughs> มันดูไม่ smooth เหมือนตอนที่ไป เฮ้ยเกียวโตเลย เดี๋ยวนะ อ้าว เงาเงาน้ำบั๊กเฉยไม่เป็นไรครับ ไอ้ภูเขาตรงนี้ มันคุ้นไปหมดเลยอ่ะ นี่ไงสะพาน โอเคพอดีครับเดินไปดูเลยว่า ภาพเราครบยังถ้ายังไม่ครบเราก็จะไปจุดนั้นเลยครับ ผมคิดว่าผมน่าจะจำได้แล้วล่ะ ครบแล้วประตูก็เปิดแล้วครับ เนี่ยแล้วมันก็แสดงแผนที่นะครับ ซึ่งถ้าดูออกก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคหลังจากนี้ผมจะไม่อัดแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันมันมีอะไรอยู่ข้างในก็ ผมว่าต้องลองเล่นเองนะครับตอนนี้ผมยังก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่ผมเข้าไปดูข้างในเสร็จแล้วเนี่ยผม ผมผมน่าจะอัดมาอยู่แหละแต่ว่าไม่น่าจะเปิดเผยเป็นสาธารณะครับอาจจะเป็นแบบ เออถ้าส่วนตัวก็ไม่มีใครเห็นนะมีแต่ผมคนเดียว แต่ถ้าไม่แสดงเนี่ยถ้าใครที่มีลิงก์ก็สามารถเดินเอ่อเข้าไปดูในคลิปนั้นได้ เอาเป็นว่า ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าผมจะเผยแพร่ทางไหนนะครับโอเคต้องยุ่งยากหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเออยุ่งยากว่ะก็ก็ลองเล่นเองนะครับแล้วคุณจะได้พบได้พบกับความหมายนะของเกมนี้โอเคผมจะไปดูแล้ว เดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยอ๋อกรอนถูกถูกออกนะครับโอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค เฮ้ย มีการโหลดฉากนิดหน่อยฮะ ทางดูสว่างขึ้น เออสว่างอย่างมากเลย เหมือนไม่มีหมอกแล้วฮะ โอเค ลองเดินไปตามทางดูก่อน โอ้ my god ใครอะ มีหันมาด้วยอ้าว โห